เจ้าของสวนเจ้าของธุรกิจหารถตู้ทึบสไลด์อยู่เซตนี้มีเข้ามาแล้ว ขนของได้จุกๆแล้วบอกเลยเซตนี้ราคาดีมากๆครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับมาริกจาก RDD Car Center นะในเครือบริษัท R คเน Capital เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้นะผมมีนะครับรถดีๆมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ ตามผมมานะครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนตามผมมาครับ มาครับมาครับวันนี้นะผมพามารีวิวตัวเดียวตู้ทึบกันบ้างนะครับนะ เซตนี้นะครับเข้ามาหลายคันเลยนี่เข้ามาหลายคันเลยนะครับ นะเข้ามาหลายคันเลยนะเซตนี้เป็นตัว Isuzu ตอนเดียวตู้ทึบบานสไลด์ด้านหลังนะครับนะเป็นตู้ขนของด้านหลังนะครับเซตนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับรถยนต์ปี 2020 สีขาวทั้งเซตเลยนะครับนะ สนนราคานะเดี๋ยวบอกกันท้ายคลิปนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูรีวิวกันก่อนละกันเซตนี้ว่านะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะมีทั้งรถนะครับเลขไมล์แสนต้นๆแสนกลางๆนะครับราคาแตกต่างกันออกไปนะผมบอกเลยนะครับเซตนี้ราคาดีมาก 300,000 มีทอนลูกค้านะครับไม่ถึง 300,000 200,000 กลางๆเท่านั้นเดี๋ยวบอกกันนะครับนะอ่ะพามาดูนะครับเซตนี้นะครับรีวิวกันนะครับในวันนี้นะเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเริ่มกันที่คันนี้นะครับนะคันเนี้ยนะไมล์100,000นิดๆเท่านั้นเองนะครับไมล์100,000นิดๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูคันนี้รถเกรด A เลยคันนี้รถเกรด A เลยนะครับ มา เนี่ยรถสวยเกรด A เลยนะครับนะรถมันยังไม่ได้เก็บงานนะครับคือก่อนส่งมอบนะเดี๋ยวเราเก็บงานทำความสะอาดให้นะครับเก็บงานทำความสะอาดให้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ยที่ลูกค้าเห็นเป็นกระจกแตกตรงนี้นะครับนะคือเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเรามีใบเคลมแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยได้ กระจกบานใบใหม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูรถกัน นะครับมาดูรถกัน โอเคเดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคันนี้ โอเคครับเปิดหน้าเครื่องมาดูนะนี่รถสวยนะครับเกรด A เลยนะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะถ้าใครอยากดูนะครับรถที่ มันโดนเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปถัดไปผมลงให้ดูเดี๋ยวคลิปถัดไปผมลงให้ดูวันนี้พามารีวิวรถรุ่นนี้ก่อนละกันเดี๋ยวผมเทียบให้ดูคลิปหน้านะครับเนี่ยรถสวยเป็นแบบนี้นะครับนี่นะน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลย เห็นไหมคานนะครับชิ้นแก้มด้านหน้าเดิมๆคานนะครับรูกลมๆแบบนี้เลยนะรูกลมๆนะครับรีๆแบบนี้เลย นะครับสวยงามนะครับ นี่รูสวยงามนะครับแผ่นเพจอยู่ครบ นะครับ สีเดิมโรงงานหมดเลยนะเป็นสีรองพื้นนะครับทั้งหมดเลยนะครับสีขาวด้านๆแบบนี้เป็นสีรองพื้นทั้งหมดเลยรถสวยเดิมนะครับเกรด A นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอยู่แล้วคันนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอยู่แล้วนะครับนะไม่มีกลับไม่มีกอไม้นะครับไม่มีย้อมแมวนะครับนะเดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อย นี่ให้ฟังเสียงเครื่องนะครับเครื่องเดินนิ่งๆนะเครื่องยนต์ 1.9 นะครับนะเป็นตัว 1.9B นะครับตัวนี้นะ ดึงเครื่องให้ดูนะครับเนี่ยรถสวยนะเห็นไหมเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีควันไม่มีน้ำมันไหลใดๆทั้งสิ้นนะ สวยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับภายนอกนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ก่อนส่งมอบนะมันจะมีร่องรอยตามใบเคลมเดี๋ยวผมชี้ให้ดูตามจุดนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูตามจุดนะ ผมชี้ให้ดูตามจุดนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะร่องรอยใบเคลมตรงเนี้ยครับเนี่ยลูกค้าที่เห็นวงแดงๆตรงเนี้ย ฉีกเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับตรงเนี้ยนะรถมันมีใบเคลมอยู่แล้วเนี่ยรอยครูดรอยอะไรตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวจัดการนะครับกดเคลมให้นะส่งเคลมให้ตรงนี้เหมือนกันเลยแล้วก็นะครับสติกเกอร์ตรงนี้เดี๋ยวลอกนะครับขัดล้างสปาให้ก่อนส่งมอบแน่นอนคันนี้มาดูภายในหน่อยนะครับภายในคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 100,810 กิโลเมตรเท่านั้นนะไมล์แท้นะครับนะเข้าศูนย์เช็คประวัติได้เลยนะครับขอดูประวัติศูนย์เลยได้เลยนะตัวนี้ไมล์แท้นะครับไม่มีกลับไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับแล้วก็ดู เบาะหนังนะครับสีดำแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับนะเป็นตัว B นะครับด้านในก็วิทยุนะครับเชื่อมต่อใช้งานได้ปกติเป็นรถยนต์ปี 2020 เกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 สปีดแล้วนะครับนะเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 สปีดแล้วนะ ก็กระจกด้านข้างเป็นมือหมุนแบบนี้นะครับนะมือหมุนแบบนี้นะครับนะฟิล์มตรงนี้ก็นะเป็นตามนี้เลยตามนี้นะครับให้ขายไปตามนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เซตเนี่ยมันจะเป็นนะครับตู้บานสไลด์แบบนี้นะผมเปิดให้ดู นะ นี่มันตู้บานสไลด์แบบนี้นะเดี๋ยวดูข้างๆแล้วกันนะด้านหลังมันจะเป็นตู้บานสไลด์แบบนี้ทั้งเซตเลยนะครับเป็นตู้บานสไลด์แบบนี้ทั้งเซตเลยเนี่ยมันจะเป็นตู้บานเลื่อนอย่างนี้นะครับ นะลูกค้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับปกติ นะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะตู้บานเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับนะเอาไว้ขนของเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ยขนของได้ยกได้ยาวๆตัวเนี้ยเหล็กยกถอดออกได้นะครับขนของได้นะตรงเนี้ยนะแล้วก็ไม่ต้องเอาไปต่อแต่งเติมเพิ่มใดๆแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะเอาไว้เก็บรถเข็นนะครับสำหรับขนของเก็บรถเข็นด้านหลังได้อีกนะครับรถสวยเดิมเลยนะครับนะเซตเนี่ยมีรถเกรด A หลายคันนะครับรถสวยหลายคันนะครับมีรถสวยราคาลูกค้าเข้ามาเลือกเข้ามาชมกันได้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยากให้ผมคัดให้นะลูกค้าอยากเอาเป็นคันไหนนะครับนะให้ผมคัดให้ได้นะ ถ้าไมล์น้อยมันติดจองเดี๋ยวผมไปเอาคันอื่นให้แล้วก็เดี๋ยวคัดรถสวยๆให้แต่คันเนี้ยนะครับที่ผมดูมานะไมล์น้อยสุดนะครับแต่ว่าก็จะมีคันอื่นนะครับสภาพมันขึ้นอยู่กับแต่ละคันแล้วแต่ละคันนะลูกค้าก็เข้ามาดูเข้ามาเลือกรถดูได้นะครับนะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างหน่อย นี่นะรถสวยเกรด A นะครับช่วงล่างจะเป็นแบบนี้ นะ แบบนี้เลยนะ ตู้ทึบ บานสไลด์แบบนี้เลย นะคัสซีนะครับเดิมๆนะครับ สวยงามเดิมๆเลยนะ ไม่มีจมน้ำนะครับน้ำไม่มีจมน้ำรถไม่มีจมน้ำให้ดูนะครับรถไม่มีจมน้ำ นี่แกนพวงมาลัยไม่เป็นสนิมนะครับ นะเดี๋ยวดูสำเนาเล่มสักหน่อยนะเดี๋ยวดูสำเนาเล่มสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบสำเนาเล่มนะภายในนะครับมันจะสกปรกหน่อยลูกค้านะครับรถมันคืนมานะครับแต่ก่อนส่งมอบนะเดี๋ยวผมเก็บงานทำความสะอาดให้นะครับก็คือสปานะครับทำรถให้สวยๆงามๆแน่นอนนะครับภายในภายนอกเนี่ยทั้งหมดเลยล้างสีดูดฝุ่นขัดสีสปาให้ทั้งเต็มระบบให้แน่นอนลูกค้านะครับทำเต็มระบบให้แน่นอนลูกค้า ดูสำเนาเล่มกันนะ เดี๋ยวขอหาสำเนาเล่มหน่อย นึงนะครับ สักครู่นะ โอเคเจอแล้วครับ มีนะครับสำเนาเล่มนะ นี่ครับรถจดรย3นะด้านหลังเป็นจดตู้บรรทุกแล้วเรียบร้อยนะครับนะรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับปี 2020 นะจดทะเบียน 2563 นะครับป้ายเขียวเรียบร้อยแล้วด้วยนะเจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นก็อาคเนแคปิตอลนะตัวนี้เป็นสำเนานะครับนะลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่2ทันทีนะครับนะสรุปให้อีกหนึ่งทีนะครับเซตนี้ เซตนี้มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับนะ เซตนี้มีให้เลือกหลายคันเลยนะอย่างที่คันที่ผมให้ดูเนี่ยเลขไมล์100,000ต้นๆนะครับแล้วก็คันอื่นๆนะเลขไมล์130,000นะครับ140,000ประมาณนี้นะครับ130,000 140,000 150,000นะครับแล้วแต่คันนะครับแล้วก็ราคานะครับนะถ้าเลขไมล์ขึ้นเยอะหน่อยมันก็จะราคาลงมานะ เซตนี้นะอีซูซุตอนเดียวตู้ทึบบานสไลด์ราคาดีเซตนี้นะครับผมบอกเลยนะครับราคานะอยู่ที่เริ่มต้นนะครับ 254,000 บาทนะครับ 254,000 บาทนะครับสำหรับตัวอีซูซุตู้ทึบบานสไลด์เซตนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าตัวเลขไมล์แสน 130,000อย่างเงี้ยก็จะเพิ่มไปอีก 10,000นะครับเพิ่มไปอีก 10,000 ก็ 264,000 บาทนะครับได้รถสวยๆเกรด A สภาพพร้อมใช้งานเอาไปใช้งานกันเลยใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ 0970829913 ผมมาริกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับรถดีๆราคาดีๆแบบวันนี้อีกนะครับสำหรับใครนะที่กำลังหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะติดต่อมานะครับ 0970829913 นะครับผมมาริทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ